การเยี่ยมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ดร.ภิรมย์ จีนธาดา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล พร้อมด้วยนายฐกิจ อัชนาพิพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ศึกษานิเทศก์ และคณะเยี่ยม เดินทางลงพื้นที่เยี่ยมเยือนโรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนา อำเภอเมือง จังหวัดสตูล โดยเดินทางจากท่าเรือเจ๊บิลังมายังเกาะสาหร่าย ล่องเรือชมทัศนียภาพ ใช้เวลาในการเดินทางโดยประมาณ 30-50 นาที เมื่อถึงท่าเทียบเรือบ้านเกาะสาหร่าย เดินทางต่อโดยการใช้รถจักรยานยนต์มายังโรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนา ระหว่างทางชมวิถีชีวิตของชุมชนชาวเกาะ เมื่อเดินทางมาถึงยังโรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนา ดร.ภิรมย์ จีนธาดา พร้อมคณะเยี่ยม เข้าร่วมรับฟังรายงานการเตรียมความพร้อม เปิดภาคเรียนที่ 2 ณ ห้องรับรองของโรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนา
มาชัยพัฒนา
คณะเยี่ยมเดินให้กำลังใจครูนักเรียนเข้าเยี่ยมความพร้อมในชั้นเรียน โรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียน 248 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 17 คน การจัดการเรียนรู้มุ่งเน้นการใช้กิจกรรม Active Learning ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และลงปฏิบัติด้วยตนเอง โดยจะมีครูผู้สอนคอยให้คำแนะนำในการทำกิจกรรม
น้ำเงินเหลืองเรืองนามประกาศศักดิ์ โบกสะบัดสามัคคีสว่างใส มีวินัยใฝ่เรียนรู้มุ่งนำไป ให้ก้าวไกลในเส้นทางวิชาการ องค์สมเด็จกรมพระเทพอุปถัมภ์ พระทรงธรรมน้ำพระทัยอันไพศาล เกาะสาหร่ายรุ่งเรืองทุกเขตการ พระประธานนามชัยพัฒนา เกาะสาหร่ายรุ่งเรือง ทุกเขตการ พระประธานนามชัยพัฒนา ใต้สุดทะเลไทยอันดามัน สถาบัน
นอกจากนี้เนื่องจากสภาพแวดล้อมของโรงเรียนจัดตั้งอยู่บนพื้นที่เกาะ จึงได้มีการนำหลักวิถีชีวิตของคนในชุมชนเกาะ มาปรับประยุกต์ในการจัดการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ต่อยอดได้
เงินเหลืองเรืองนามประกาศศักดิ์ โบกสะบัดสามัคคีสว่างใส มีวินัยใฝ่เรียนรู้มุ่งนำไป ให้ก้าวไกลในเส้นทางวิชาการ องค์สมเด็จกรมพระเทพอุปถัมภ์ พระทรงธรรมน้ำพระทัยอันไพศาล เกาะสาหร่ายรุ่งเรืองทุกเขตการ พระ
การเดินเยี่ยมเยือนห้องต่างๆ และบริเวณโดยรอบของโรงเรียน อาทิเช่น บริเวณบ้านพักครู ห้องเรียนคุณภาพ ร่วมพบปะพูดคุยกับผู้นำชุมชน นายณัฐพันธ์ อังโชติพันธ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสาหร่าย คณะเยี่ยม เติมเต็ม แลกเปลี่ยน ปันสุข มอบขวัญและกำลังใจให้แก่คณะครู โรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนา
เรื่องลือการศึกษา บ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนา เพราะปัญญาการศึกษาให้เด็กไทย น้ำเงินเหลืองเรืองนามประกาศศักดิ์ โบกสะบัด
F4 Team Happiness to Success เขตพื้นที่แห่งความสุขสู่ความสำเร็จ เกาะสาหร่ายชัยพัฒนาสคูล